วิชาภาษาไทย โดยคุณครู nittaya kaenu บทที่ สิบเอ็ด ช้างน้อยน่ารัก จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถอ่านคำนำเรื่องและบทเรียนเรื่องช้างน้อยน่ารักได้อย่างคล่องแคล่ว สอง นักเรียนสามารถเขียนคำในเรื่องช้างน้อยน่ารักได้ถูกต้อง สาม นักเรียนร่วมกิจกรรมอย่างมีความสุขและสนุกสนาน สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน วันนี้นะคะจะเป็นคลิปสุดท้ายของการเรียนการสอนแบบ On Demand นะคะ ต่อไปอาทิตย์หน้าเราก็จะเรียนโดยการใช้ Google Meet กันแล้วนะคะ วันนี้เรามาเรียนบทที่ สิบเอ็ด เรื่องช้างน้อยน่ารัก เดี๋ยวเราจะเรียนคำนำเรื่องแล้วก็ฝึกอ่านในเรื่องกันนะคะ ไปเรียนกันเลยค่ะ เรามาฝึกอ่านรู้จักคำนำเรื่องกันค่ะ มีรูปภาพแล้วก็มีคำให้เราอ่านอ่านตามคุณครูนะคะ ยก ค้อง ไม้ตีค้อง ม้วนเสื่อ ม้วนงวง ปรบมือ ปี นี้ นำ ถือ รอ งาน อาย จุ่ม แรก แห่ง เลี้ยง จัด ส่ง คว้า พลาด เพลง ตรง มง แปรง แต่งตัว ระบายสี ขอบคุณ นักท่องเที่ยว พวงมาลัย ดารา แสนรู้ สุดท้าย สุดแรง น่ารัก ถังสี ลำดับ ต้อนรับ สวยงาม ประธาน จังหวะ จังหวัด จริงๆ แสดง สัญญาณ รายการ จัดระเบียบ ต่อไปเรามาฝึกอ่านเนื้อเรื่อง ช้างน้อยน่ารักกันนะคะ เด็กๆอ่านตามครูเลยนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ทุกปี หมู่บ้านเลี้ยงช้างแห่งนี้ จะนำช้างไปแสดงที่จังหวัด เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว ปีนี้เป็นปีแรกที่ใบบกและใบบัว จะแสดงกับภูผา ทั้งเด็กและลูกช้างแต่งตัวสวยงาม เมื่อได้เวลา ภูผาเดินนำหน้า ออกมา ใบบกถือไม้ตีฆ้อง ใบบัวถือพวงมาลัย ทั้งหมดเดินตรงไปที่ประธาน ใบบกส่งไม้ตีฆ้อง ประธานรับไปตีฆ้องเปิดงาน เสียงฆ้องดังหม่งหม่ง ใบบัวส่งพวงมาลัย เพื่อขอบคุณประธาน คนดูปรบมือชอบใจ มีช้างตัวใหญ่ๆ หลายเชือกรออยู่กลางสนาม เมื่อเสียงเพลงดัง ควาญให้สัญญาณช้าง จัดระเบียบจูงหางกันตามลำดับ ใบบกใบบัววิ่งสุดแรง เพื่อไปต่อแถวให้ทัน ใบบกแกว่งงวงที่จับหางช้างตัวหน้า ตามจังหวะเพลง ใบบัวก็แกว่งงวง ที่จับหางของใบบกเหมือนกัน น่ารักน่ารักมาก ช้างน้อยน่ารัก ลูกช้างน่ารัก ได้แสดงอีกครั้ง รายการสุดท้าย ช้างน้อยระบายสี ภูผาส่งแปรงให้ใบบก แต่ใบบกจับพลาด คว้ามือภูผา จุ่มลงถังสี ยกขึ้นแล้วระบายระบาย ใบบัวโยกตัว ม้วนงวงใส่ปาก โบกหู แกว่งหาง ส่งเสียงร้องแอ๊กแอ๊ก อายจัง อายจัง คนดูปรบมือหัวเราะ ร้องเรียกใบบกใบบัว ดาราแสนรู้ ช้างน้อยน่ารัก น่ารักจริงๆ เด็กๆ คะ ฝึกอ่านคำนำเรื่องและเนื้อเรื่องเสร็จแล้ว เด็กๆ ทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้า สี่สิบเก้า และหน้า ห้าสิบ คลิปนี้เป็นคลิปที่คุณครูนี่คิดว่าเด็กๆ เก่งขึ้นมากมายเลยค่ะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดเองนะคะ แล้วเจอกันตอนเราเรียนมิตร อาจจะมีโอกาสเข้าไปเรียนกับเด็กๆ หรือว่าเจอกันตอนเปิดเทอมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย